ครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้ได้ตำกุ้งแล้วมาฝากมื้อนี้
วันนี้ตำฮงกับอันนี้ใส่ใส่พริกกะเหรี่ยง
ตำ พริกกะเหรี่ยงครับมื้อนี้
วันนี้มีแบบตำ
นี่กุ้งสด
กุ้งสด นี่ขาดไงเด้
แล้วก็ ปลาหมึก
ปลาหมึก
อื
หมึกดองลวกก็ก็ครับผมมื้อนี้ไม่ได้กินโดนแล้วว่าซั่นว่าเรียกร้องเอา
ม ไม่ได้กินโดนแล้วครับ
ไปเมดนี่เลยครับ
แม่งนี่ครับประมาณยี่สิบได้เนาะ
ยี่สิบยี่สิบห้าเม็ด
ยี่สิบห้าเม็ด
เบ็ดจะเผ็ดพอดี
อืม
ที่รถ
ชูรสครับ
ตามกันนะฮะ
โอ้
มื้อนี้เฮา
ไม่ได้ห่างหายไปโดนครับตำฮงเนาะ
อืมจอดเลยนะ
มีหลายคนก็ขอเข้ามาตำกุ้งสดตำกุ้งสด
จัดเลยมาเนี่ย
มื้อนี้จัดเลยครับมื้อนี้อืม
แหลกหลายเพชรหลายวะ
นี่ครับนั่นมา ใส่บักทั่วเข้าไปครับจังหวะนี้เพิ่มสีสัน
พี่สันตัวมัจจุบันนี่นี่แต่ว่าทิ้งไว้เออทิ้งไว้โดนแน่จะสีอบอวบได้จังไหม
นี่นะถั่วใหญ่ นี่ นี่ครับมื้อนี้เขามี น้ำตาลปริ๊บ
เอาแบบไหนเปรี้ยวหวานเนาะ
แม่น อืมมีน้ำตาลปี๊บครบสูตรครับมื้อนี้
ครบสูตรครับ
ขอแค่มีปลาร้าครับ
สุดยอดครับ
แซ่บแล้วครับ
ว้าว
โอ้กินนี่หอมปุ๊บเลยเนาะ
อืมกินแบบพริกเนาะ
ต้องใส่ปลาแดกเข้าไปอีกนี่เนี่ย เครื่อง
แบบเคี้ยเคี้ย
โอเคเค
บ้านเฮาเลยบัดนี้ใส่แบบนี้เลยครับ
ใส่แบบเป็นลูกเป็นลูกเลย
อืมเดี๋ยวเฮาสิ
ตำมันก็จะพอดีนะ
นำเลยนะ มีบักกอกพร้อมบัดนี้
ก็ครับ นี่ครบสูตรเลยเนาะมื้อนี้
มันนี่ครบว่ามันนี่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับบ่ได้
อืม
ทำหาหาเครื่องบ่ครบ
เครื่องบ่ครบบ่ตำครับมันต้องแซ่บเป๊ะๆเลยครบสูตร ตำราเลย
แต่ว่าถ้าถ้าบ่ใส่ในก็บ่แซ่บเนาะ
เห็นเนาะ
อืม
อืม
เอาอุ้ยเอา
โอ้
โอ
ได้อยู่ข้างล่างครับโอ้้ นะครับผมเป็นยัง
เป็นหยัง
มาใส่กระแซ่บทุกตัว
ใส่ก็แซ่บแล้ว
ไหวตะวานะ ไหวตะวากับซุกกันออกกันนะเว้ย
อืม
โอ้
อันนี้ท่านได้ใส่บักนาวด้วยนี่
อืม
เดี๋ยวเราตำบก ตำเกลือเคี่ยมันแหลกก่อน
ตำ
ขอชิมก่อนนะพี่น้อง
ชิม ขออนุญาตชิมมึงนะ
เพราะมันตำหลายมันเลย
นี่ไง
เดี๋ยว
นี่จัดเลย
ขอ
ใส่บักนาวอยู่
บักนาวจักหน่อย
อืม
หวานเนี่ย เอาเปรี้ยวหวานเนาะ
นี่ครับบักนาวบีบใส่โดด อืม
อ่ะพอเดี๋ยวสม
ปั๊บ
มันสิบ่แซ่บ
มันนี่เสียบดัก
อืม
โอ้เป็นตัวแสบครับ
อ่ะ บัดนี้
นี่ครับใส่
บักฮุ่งครับ
วัตถุดิบ
เอา
มะละกอ
อยากกินบักฮุ่งว่าซั่นว่าเอ้าใส่บักฮุ่งหลายๆเลยบัดนี้
เบิดพอดี อืมเต็มหมดละเลย ปลาหมึกอืม ปลาหมึกกันนี่เนาะแซ่บเนาะปลาหมึกกันนี่
หมึกดอง
นี่ครับกุ้งโอ้
โอ้โห
สองคนนั่นนี่ครับพี่น้องเต็มโคกโคกโคกไงนะเนี่ยประมาณโคกกันหน่อยนะเนี่ย โอ้โหเต็มโคกเลยครับ กับข้าวปุ้นกับแคบหมูเรานะ
คือเก่า
เข้ากันมาอย่างนั้นนะ
ชิมนะครับ
อืม
เป็นไง
โอ้หอมบึบเลยว่ะ โอ้ คักคักคักเลยมานี่ เออ
ไก่อบโอ่งตัวหนึ่งเลย
เห็นปะอืม
เออ อ่ะชิมมึงเลยชิมให้พี่น้องลอง เป็นจังได
เป็นไง อืม
ขาดยัง
แซ่บป่ะ
มันบ่
อ่ะ
อืมอ่ะจัดสุดๆๆเลยมั้ยอืม
อืม พอดีครับ อืมเดี๋ยวเอาไปจัดจานกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบักโม Channel คือเก่าเลยครับผมโอ้
พี่กองครับผม
มาแล้วครับตำบักหุ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้
ตำฮุงแต่ว่าแต่ว่านี่ผักบุ้ง
โอ้ เห็นไหม ผักบุ้งบักแตงครับ
ผักบุ้ง บักแตง
เป็นตำกุ้งสดนะครับที่เขาตำเมื่อกี้แหละในตอนคลิปนะครับ
ไก่ อืมสุดยอด
มา
แต่ว่าพริกกะเหรี่ยงมื้อนี้
เห็นปะ
มื้อนี้พ่อเน้นพริกกะเหรี่ยงมาเห็นบ่เพราะว่ามันหอม
เบิ่งครับประมาณยี่สิบห้าเมตร <coughs> นะ
เพิ่นเอาพริกเคี้ยบ้านเฮาอะเนาะ
แคบหมูกรอบเพื่อเก่าเนาะ
คือเก่าให้ชิมมึง
คำแรก
ว่า
อืม
ได้การเนาะ คันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บเนาะ
อืม อืม
บ่แซ่บเลยบ่เลย
นี่ครับนี่ไก่อบโอ่งปะ
อืมไก่อบโอ่ง
นี่ครับไก่อบโอ่งนั่น อืม โอ้
อืมได้ก่อน
ขอครับ
อืม
มึงครับสดเอาเลย อืม อืม อืมอืม
ขอบคุณครับ น้ำจิ้มนี้สุดยอดเนาะ
กระบังหัว
มื้อนี้ตามแบบ ลาวๆเลยใส่แบบ
อืม
บักกอกใส่บักเขือเคี้ยเนาะบักเขือบักเขือบักเขือส้มบ้านเฮาเนาะ
อืม นะครับ
อืมโอ้
กุ้งตัวนี้
เฮ็ดจั่งใดก็สิกินได้เนี่ยมันคำน้อยอะ
อืม เห็นปะ อืมโอ้ คำหน่อยพอละ อืม
อืม อืม อืม
ฝีมือไม่ตกครับ
อืม
แซ่บคือเขา
ครับผม
มาหม่อมเมื่อนะ
อืม
อืม อืม อืม
อืม อืม ครับผมนะจ๊ะ อืม
อืม
มาเนาะเราแซ่บเหมือนกันครับ
มาเลยกินข้าว อืม
หลังจากเขากินยังก็
กินข้าวกินข้าวแรงให้เนาะ
กินแกงอ่อมกินไก่ต้มปลาไหมเขาไหมตำฮุงก็ แบบว่า
กินทอดตำหุ่งอะนะ
ตำฮุง
อืมกินน้ำได้เลยเหรอ
<laughs> อืมจับ
หล่อมากครับหล่อหุ่ง
อืม อืม
อืมกุ้งสดครับ
ไปเอาเป็นติ้วซะไหมอ่ะ
มันบ่เลย
ใช่ไหม ให้มากเลย
อืม
แซ่บเลยตำหุ่งครับ
ผม
ข้าวปุ้นนี่มันสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้เห็นว่ามาก มันก็อย่างนี้เนี่ยอ๋อต้องจับต้องหน่อยก่อน
อืม อืม
อืม
อืม อืม
อืม
อืมขอบคุณ
อืม
คุยครับ
มันจะออกหอมมะกอกนั่นเนาะ
อ่า
อืม
อืม
มะกอก
อืม
มะเขือส้มครับมะเขือแก่บ้านเฮาล่ะ
เอา
อืม อืม
ไว้ใส่ในประกอบกันรุด
<laughs> มันว่าต้องใส่ดอกดาวมันว่ามันจะคาคอเหรอ
อืม มันแสบแล้วเลย
อื
อืม
ม โอ้นี่แช่โซดาปุ๊บไปใส่ของฟรีซแซ่บอ่ะ
มันเย็นดีเนาะ
อืม อืมมันไม่กินเนาะ
อ่า อืม
หวาน
กุ้ง
แช่โซดาเสร็จปุ๊บของของฟิตครับจักสิบนาทีครับ
มา
เย็นเจี๊ยบ โอ้ ข้าวปุ้นครับพี่น้อง
อ
อื
ื
ม
ม
ครับ
อืมกุ้ง
อืม
คุยครับตอนมาห้องครับ อืม อืม
อืม ไป
มา อืม
อืม
โอ้ ทำไมบึมบึมเลย ตัวใหญ่เลย
อืมครับ หมึกกระดองครับ
ตำหงกับไปกับกุ้งสดเนี่ยแซ่บ
อืม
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 อืม อืม
ครับ
อืมจับแบบจุๆครับ
อืม ก็อยากจะกินกุ้งแช่น้ำปลาเลย
เห็นปะโอ้โดนอะไรเนี่ย
อืม กุ้งแช่น้ำปลาแบบ แล้วก็กินกับมะระเนาะ
อืม
โอ้เสา เดี๋ยว
ไม่ได้กินแบบโดนอะไรนะ กุ้งแช่น้ำปลา
มันบอก อ่ะจัดไปเอา
อ่า
อืม
โอ้ลืมเลยเนาะ อืม หนังไก่อบโอ่งเนี่ยแซ่บ
เนาะ
อืม
ออกหวานๆมา อืมมันแบบว่าสุกสุกแบบตัวโตนะ
นะ
อืม อืม รสชาติก็ดีอ่ะ
ครับ
เค็มๆหวานนะ
อืม ทำได้กับแซ่บ
<laughs> น้ำปลาแดกก็อร่อยพี่น้อง
อืม
ปลาแดกแซ่บตำอะไรก็แซ่บครับ
อ่า
อืม
อืม อืม
ผู้ใดอยากได้ปลาแดกทักมา
นะครับ
อืม ทักมาครับ ปลาแดกแซ่บ
เอาไปลองมึงจักสองห้ามกว่าก็ได้นะรู้ใจเลยเนาะ
อืม อืมอืมอืม ถามมา
อืม
มีอีกไหมคะแหม
อ่า
<laughs> สวัสดีครับ
เอาเรื่องนะแซ่บ
อืม ว่าสิเผ็ดก็บ่ปานใดนะมันก็
อืม พอดีพอดี
กลมกล่อม
พอได้เสร็จเสร็จ
เปรี้ยวหวานแบบ พอดีนะน้ำตาลปี๊บเราใส่มื้อนี้นะ
อ๋อ มาเผ็ดมันมาแซ่บ
อืม
ตำหัว อืม อืม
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 ไก่กับแซ่บ อืม คุยเอาเลย อืม
อื
อืม
ม อะไรอ่ะ
เนาะเหงื่อแตกเลย
<laughs> ฮะ ขอบคุณครับ ตามมุมแล้ว อือหือ
อืมแซ่บหลาย
อืม
โอ้
อืม ซีตาซีตาเนี่ย
อืม แต่ อืม
อืม
กุ้งกับโลนึงนะ
<laughs>
เขามาเอกแล้ว มาสุดยอด
จับ อืม คน
อืมกินกับไก่
เกือบหล่นโคกไหมพี่น้อง
โคกน่ารักนะโคกบอกแค่นึง โอ้โห
อือหื
อืม
อ ใส่มือกรอบเลย ใส่มือพี่น้อง
นั่น
ของแซ่บ
อืม อืม โอ้
นี่เหรอ สุดยอดเลยว่ะ
งาม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเพื่อเก่าครับ สุดสัดดีนะเลย นั่นแหละครับเพื่อชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ของเราน้ำโอ้หน้าแดงเลย
เออของแท้
ยิ้ม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เขานั่นนะครับผม ลงคลิปหกมือเรื่อยๆนะครับ เอาละ
เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
หวังว่ามันจะหอดร้านอยู่สักเทียนึงนะครับผมมันต้องมีอะเนาะ
ฮอดปะ
มันต้องมี
ฮอดเออคลิปนี้แหละพี่น้อง
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์มานะ
คลิปล้านวิวฉลองกุ้งตัวหนึ่ง
อืม ครับเอ้า
อื
นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
มสวัสดีครับ